ตอนที่เราเรียนเรื่องเลขยกกําลังตอนหมอนหนึ่งอ่ะเขาสอนเราว่ามันก็คือการคูณเลขตัวเดิมซ้ําเข้าไปหลายๆรอบใช่ไหมครับอย่าง2ยกกําลัง3มเนี่ยมันก็จะเท่ากับเลข2คูณกัน3รอบตรงไปตรงมาแล้วก็เข้าใจง่ายมากแต่ว่าปัญหาก็คือพอเราโตขึ้นมาอีกหน่อยอ่ะเราจะเริ่มเจออะไรแบบนี้ถ้าเกิดเราลองกดเครื่องคิดเลขดูอ่ะเราก็จะรู้แหละครับว่ามันถูกเพราะว่า2ฝั่งเนี้ยมีค่าเท่ากัน แต่ว่าเราจะไม่เข้าใจแล้วว่าอะไรมันคือ2ยกกำลังเศษหนส่วนสคูณกันครึ่งตัวหรอหรืออย่างอันนี้เนี่ยมันคือเลข5คูณกันลบหตัวหรอจะเห็นว่าวิธีการคิดให้เลขยกกำลังมันเป็นการคูณเลขซ้ำๆมันจะเริ่มใช้ไม่ได้แล้วครับผมไม่ได้บอกว่ามันไม่ถูกนะแต่ว่าความเข้าใจแบบนี้อ่ะมันพาเรามาได้ไกลแค่นี้ครับเพราะงั้น่ะในวันนี้เราจะมาเริ่มใหม่ไปด้วยกันครับ ผมก็เลยจะขอให้เราแกล้งทำลืมคณิตศาสตร์ที่เราเคยเรียนมาไปก่อนครับหรือว่าถ้าเกิดใครลืมไปแล้วจริงๆเนี่ยก็เพอร์เฟเลยครับลองฟังแล้วก็คิดตามผมไปเรื่อยๆนะครับตอนที่จบวิดีโอนี้ทุกคนจะเข้าใจจริงๆครับว่าการยกกำลังหรือว่าเอ็กซ์โพเนนเชียลเนี่ยจริงๆแล้วมันคืออะไรนอกจากว่าเราจะเข้าใจเลขย,ยกกำลังที่เป็นเศษส่วนหรือว่าติดลบด้วยแล้วเนี่ยเราจะเข้าใจไปถึงการยกกำลังด้วยจานวนจินตภาพอย่างในเอกลักษณ์ของออยเลอร์เลยครับ ทั้งหมดนี้เนี่ยไม่มีอะไรยากเลยเด็กมัธยมก็สามารถคิดตามได้ลองทำใจสบายๆแล้วก็ตามผมมานะครับแต่ก่อนอื่นผมขอขอบคุณเมมเบอร์ผู้สนับสนุนช่องนี้ทุกคนเลยครับรายละเอียดอื่นๆจะตามมาตอนท้ายวิดีโอครับอย่างแรกเลยก็คือลืมๆเรื่องเลขยกกำลังไปก่อนนะครับเพราะว่าเราจะมาเริ่มกันที่การคิดดอกเบีย้ยแบบทบต้นทบด,ดอกครับสมมุตินะครับว่าเรามีเงินอยู่1บาท เราเอาเงินหนึ่งบาทนั้นอนะ่ะไปฝากธนาคารซึ่งเขาบอกว่าเขาจะให้ดอกเบีย้ยเราปีละ100ครับธนาคารของจริงเนี่ยมันไม่มีที่ไหนที่เขาให้ดอกเยอะขนาดนี้หรอกนะครับแต่ว่าอย่าไปคิดมากครับคนกินทุเรียนเป็นร้อยลูกก็มีมาแหละในโจทย์เลขกลับเข้าเรื่องนะครับเราเอาเงินไปฝาก1บาทธนาคารให้ดอกเบีย้ยปีละ100%ซผ่านไป1ปีถามว่าเราจะมีเงินรวมแล้วะเท่าไหร่ก็ไม่ยากใช่ไหมครับเรามีเงินตั้งต้น1บาทได้ดอกมาเพิ่มอีก1บาทเหมือนกัน รวมแล้วก็จะมี2บาทตอบง่ายๆนี่ใช่ไหมครับ,บผิดครับถ้าเกิดเราหัวหมอหน่อยเนี่ยเราจะสามารถไถเงินจากธนาคารได้เยอะกว่านี้อีกเยอะเลยครับวิธีการเนี่ยก็คือเราจะขอให้เขาแบ่งจ่ายดอกเบี้ยหลายๆงวดครับลองคิดตามนะครับถ้าเกิดเราให้เขาจ่ายดอก2งวดงวดละ50%เรนี่ยรวมแล้วก็จะยังได้100%เท่าเดิมใช่ไหมครับดอกงวดแรกเนี่ยเราก็จะได้50สสตางค แต่เพราะว่าเราคิดดอกแบบทบต้นทบดอกเนี่ยงวดที่2เราก็จะได้เยอะขึ้นกลายเป็น75สาตางค์ครับรวมเบดเสร็จแล้วเนี่ยเราจะมีเงินรวม2บาท25สาตางค์เยอะกว่าเดิมอีกนิดหนึ่งแต่ว่าถ้าเกิดเราจะเอาเยอะกว่านั้นอีกเนี่ยถ้าเกิดเราไปขอให้เขาแบ่งจ่าย10งวดงวดละ10%เราจะได้เงินเท่านี้ครับยังเยอะกว่าเดิมได้อีกเอา้าไปต่อดีครับรออะไรแบ่งจ่ายร้อยงวดงวดละ1%หรือว่าหมื่นงวดงวดละ0 0 1ห็นเห็นไหมครับว่า ยิ่งเราเพิ่มจํานวนงวดเนี่ยเราก็ยิ่งได้เงินเยอะไปเรื่อยๆถ้าเกิดจะเอาให้สุดนะครับก็คือเราขอให้ธนาคารจ่ายดอกเบีย้ยทุกเสี้ยววินาทีเลยรวมแล้วเนี่ยเขาก็จะจ่ายดอกให้เราอินฟินิตี้งวดคิดออกมาเราจะได้เงินรวมเท่านี้ครับถือว่าเป็นจํานวนเงินที่เยอะที่สุดแหละที่เราสามารถไถ่ามาจากธนาคารได้ด้วยเงินต้น1บาทคนไหนที่เคยเรียนมาเนี่ยก็อาจจะพอจําได้ครับว่าไอตัวเลข2.7กว่ากว่านี้เนี่ย มันก็คือค่าคงที่ e ที่เราเรียกว่าจำนวนธรรมชาติครับอีกอย่างหนึ่งอ่ะก็คือการคิดดอกเบีย้ยอินฟินิตี้งวดแบบที่เราทําเมื่อกี้เนี่ยมันมีชื่อเรียกว่าการคิดดอกเบีย้ยทบต้นแบบต่อเนื่องครับมีอยู่จริงๆนะครับไม่ได้มนโนขึ้นมาเราจะมาดูการคิดดอกเบีย้ยแบบเมื่อกี้อีกรอบหนึ่งนะครับแต่ว่าคราวนี้เนี่ยจะมีภาพประกอบด้วยเราจะเริ่มจากเส้นจํานวนกับเงินเริ่มต้นของเรา1บาทนะครับ ถ้าเกิดเราได้ดอก1งวดงวดละ1 0 0เนี่ยดอกเบี้ยเราก็จะได้เพิ่มมาเท่านี้เสร็จแล้วก็เอาไปต่อท้ายเพื่อรวมกับเงินต้นกลายเป็น2บาทนะครับถ้าเกิดเราเปลี่ยนเป็นสองงวดงวดละ50เนี่ยแล้วก็คิดดอกเบี้ยไปทีละงวดครับงวดแรกอ่ะจะได้เท่านี้เสร็จแล้วก็เอาไปรวมกับเงินต้นเพื่อคิดดอกงวดที่2ด้วยจำนวนเงินใหม่ที่เรามีอยู่เสร็จแล้วก็เอาไปรวมทั้งหมดจะได้2บาท25สตางค์ครับจะแบ่งจ่ายกี่งวดเนี่ยก็ทําเหมือนกันครับ เอาเงินที่มีอยู่ปัจจุบันนะ่ะมาคูณกับดอกต่องวดเสร็จแล้วก็เอาไปต่อท้ายวนไปเรื่อยๆจนครบน่าจะพอเห็นภาพนะครับทั้งหมดนี้เนี่ยถ้าเกิดเราขยันพอเราจะสามารถคำนวณเองได้ด้วยมือทีละสเต็ปสเต็ป hmm. ได้เลยครับลองทําดูสักห้างวดในกระดาษที่บ้านก็ได้ครับจะได้เข้าใจจริงๆต่อมาถ้าเกิดเราลองซอยแบ่งงวดละเอียดมากๆอะ่ะสัก1-0,000งวดนะครับเงินรวมของเราตอนสุดท้ายซึ่งมันก็คือปลายของลูศสอนอันสุดท้ายนั่นแหละ มันจะอยู่ที่2.718บาทครับหรือก็คือประมาณประมาณ E บาทนะครับแต่ว่าอย่าลืมนะครับว่าทั้งหมดที่เราคิดมาเนี่ยมันมาจากดอกเบีย้ย100%ทั้งหมดเลยคำถามก็คือว่าถ้าเกิดเราจะลองเปลี่ยนอัตราดอกเบีย้ยเป็นค่าอื่นนะอย่างเพิ่มมันขึ้นเป็น2เท่ากลายเป็น200%อยเเงี้ยมันจะเกิดอะไรขึ้นเราก็ยังสามารถทําแบบเก่าได้ใช่ไหมครับหยิบเงินที่มีอยู่ปัจจุบันมาเอามาคิดดอกเบีย้ยเสร็จแล้วก็บวกดอกกลับเข้าไปในต้น แล้วก็วนไปเรื่อยๆถ้าเกิดเราลองซอยมันไปสัก1 0 0 0 0 0งวดเนี่ยเราก็จะได้เงินตอนสุดท้ายออกมาเท่านี้ครับตัวเลขตัวนี้เนี่ยอาจจะดูเหมือนไม่ค่อยมีความหมายอะไรแต่ว่าค่าของมันเน่ยเกือบๆจะเท่ากับ e คูณ e เลยครับลองไปกดเครื่องคิดเลขดูได้อันเนี้ยไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเราลองเปลี่ยนดอกเบี้ยเป็น3 0 0เรนี่ยเราก็จะได้เงินมาเท่ากับ e คูณกัน3รอบหรือว่าดอก400เรน่ะเราก็จะได้เงินมาเท่ากับ e คูณกัน4รอบ ไปเรื่อยๆครับซึ่งถ้าเกิดเราเขียนออกมาเป็นตารางสรุปผลเนี่ยเราก็จะได้ออกมาแบบนี้ครับคำถามครับจากตารางนี้เนี่ยเราพอจะเดาได้หรือเปล่าว่า e ยกกำลงังเศษหส่วนสเนี่ยมันคืออะไรใช่แล้วครับ e ยกกำลงังเศษหส่วนสก็คือจํานวนเงินที่เราจะได้ถ้าเกิดธนาคารให้ดอกเบี้ย50%ครับถ้าเกิดเราคำนวณออกมาเนี่ยมันก็จะได้เท่านี้ครับซึ่งมีค่าเท่ากับ s q u a r ของ e ที่คิดดูแล้วเนี่ยมันก็เมคเซนต์ใช่ไหมครับเพราะว่าถ้าเกิดเราเอาเงินไปฝากแบบได้ดอกเบี้ย50% 2ครั้งอะ่ะเราก็ควรจะได้เงินออกมาเท่ากับไปฝากแบบได้ดอกเบี้ย100%ครั้งเดียวอ่ะมาถึงที่เด็ดของวิดีโอนี้แล้วนะครับตั้งใจคิดตามนะครับผมบอกว่าเวลาที่เราเขียนเลขยกกำลังแบบนี้อะ่ะเ,เลขที่อยู่ข้างบนมันจะไม่ใช่จำนวนครั้งในการคูณครับแต่ว่ามันคืออัตราดอกเบี้ย่างหากอย่าง e ยกกำลัง0.1เนี่ย มันก็คือจานวนเงินที่เราจะได้จากอัตราดอกเบี้ย10%ครับซึ่งพอเราคิดได้แบบนี้เนี่ยเราก็จะไม่ถูกผูกติดอยู่กับจานวนเต็มบวกและลองมาดูที่ดอกเบี้ยลบ100%นะครับตามเซนต์ของเราดอกเบี้ยมันติดลบก็แปลว่าเงินของเรามันควรจะลดลงกว่าเดิมใช่ไหมครับกลับไปที่เส้นจํานวนแล้วก็คิดออกมาจริงๆเนี่ยก็จะได้เท่านี้ซึ่งมีค่าเท่ากับเศทหนึ่งส่วน e ครับ สังเกตนะครับว่ามันได้ออกมาน้อยกว่า1บาทที่เป็นเงินต้นของเราจริงๆอย่างที่เราคิดเอาไว้เมื่อกี้เลยหรือถ้าเกิดจะไปไกลกว่านั้นอีกเนี่ยก็ยังไหวครับอย่างอัตราดอกเบี้ยลบส3 3ที่ก็คือ e ยกกำลังลบเศษหนส่วนสก็จะได้ออกมาค่าเท่ากับเซตหส่วนรากที่3ของ E ครับหวังว่ามาถึงตรงนี้เนี่ยผมน่าจะทําให้เคลียร์แล้วนะครับว่าเลขชี้กําลังด้านบนนี้เนี่ยมันหมายถึงอัตราดอกเบี้ยครับถ้าเกิดเคลียร์แล้วเนี่ย ราก็จะไปต่อกันที่หัวข้อสุดท้ายของวิดีโอนี้กันครับก็คืออ e ียกกําลังไอพายแต่ว่าก่อนหน้านั้นน่ะเราจะมาทบทวนเรื่องจำนวนจินตภาพกันก่อนครับให้คนที่ยังไม่ได้เรียนหรือว่าคนที่ลืมไปแล้วเนี่ยสามารถคิดตามได้ครับตัวไอที่เราโชว์อยู่เมื่อกี้เนี่ยมันมีชื่อเรียกอยู่ว่าหน่วยจินตภาพหรือว่า imaginary unit ครับเป็นค่าคงที่ที่เรากําหนดขึ้นมาว่าเมื่อมันคูณกับตัวเองหรือมันก็คือยกกําลังสองนั่นแหละ แล้วมันจะได้ออกมาเท่ากับลบหครับคุณสมบัตินี้มันจะพิเศษกว่าจำนวนที่เราใช้กันอยู่ทั่วๆไปครับเพราะว่าโดยปกติแล้วจำนวนอะไรก็ตามพอยกกําลังสองแล้วเนี่ยมันก็จะได้ค่าบวกกับยังไงก็ไม่ติดลบอย่างแย่ที่สุดเลยเนี่ยก็คือศูนย์ยกกาลังสองได้0เพราะงั้นอ่ะไอมันก็เลยพิเศษกว่าจำนวนปกติเพราะว่ามันยกกําลังสองแล้วติดลบครับเพราะงั้นเราก็เลยเรียกมันว่าจำนวนจินตภาพ แต่ว่าคุณสมบัติอยางอื่นของจำนวนจินตภาพเนี่ยก็ไม่ได้แตกต่างอะไรจากที่เราคุ้นเคยกันอยู่ครับอย่างถ้าเกิดเราเอา2อคูณไอเนี่ยเราก็จะได้2อไอหรือว่าถ้าเกิดเอา2 i ไอมาลบด้วย5 i ไเนี่ยก็จะได้ลบ3ออะไรอย่างนี้ครับเมื่อกี้อะ่ะเราใช้จุดบนเส้นจํานวนแทนตัวเลขแต่ละตัวใช่ไหมครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยแค่เส้นมิติเดียวมันไม่พอแล้วครับเราจะย้ายมาใน2มิติกัน อย่างลูกศรอันนี้เนี่ยมันก็จะแทนเลข1.5ลูกศรอันนี้ก็จะแทน2ไอแล้วก็ลูกศรอันนี้จะแทน1บวก0.5ไออะไรทํานองนี้ครับมาถึงเรื่องสุดท้ายแล้วที่เราต้องรู้ก็คือการบวกกับการคูณจำนวนจินตภาพครับการบวกเนี่ยไม่ยากเลยอย่าง1บวก0.5ไอเนี่ยมันก็คือการเอาลูกศรหกับลูกศร0.5ไอเนี่ยมาต่อตูดกันครับหรือถ้าเกิดเราอยากจะบวกอะไรเข้าไปเพิ่มอีกเนี่ยเราก็แค่เอาลูกศรนั่นอื่นน่มาต่อท้ายมันไปได้เรื่อยๆเลย การคูณเนี่ยก็ไม่ยากเหมือนกันครับถ้าเกิดเราคูนด้วยจานวนจริงอย่างคูณ2เนี่ยเราก็แค่ยืดลูกศรให้มันยาวขึ้น2เท่าครับหรือว่าถ้าเกิดคูณ0ูจุดาเนี่ยลูกศรมันก็จะหดสั้นลงครึ่งหนึ่งครับแต่ว่าถ้าเกิดเราคูณด้วยจานวนจินตภาพอย่างคูณด้วยไอเนี่ยผลที่ได้มันจะเป็นการหมุนครับลูกศรของเราอะ่ะมันจะหมุนทวนเข็มไป90องศาอย่างเช่นถ้าเกิดเราตั้งด้วยไอแล้วคูณด้วยไอเนี่ยเราก็จะได้ลบหใช่ไหมครับ ซึ่งมันก็ตรงกับการหมุนลูกศรไอทวนเข็มไป90องศาครับหรือจริงๆแล้วเนี่ยเราจะเอาอะไรเป็นตัวตั้งก็ได้ครับตอนที่เราคูณด้วยไอเนี่ยเราก็แค่หมุนลูกศรตั้งต้นไป90องศาเท่านั้นเองสุดท้ายก็คือการคูณทั้ง2อ,อย่างพร้อมกันครับอย่างการคูณด้วย2อไอเนี่ยก็คือเราจะหมุนไป90องศาก่อนเสร็จแล้วก็ยืดลูกศรออกมา2เท่าครับมีแค่นี้แหละครับอันนี้คือทั้งหมดแหละที่เราต้องรู้เพื่อที่จะเข้าใจเอกลักษณ์ของออยเลอร์ การบวกคือการเอาลูกศรมาต่อตูดกันแล้วก็การคูณคือการหมุนกับการยืดหดรู้แค่นี้ก็พอแล้วครับอ่ะตอนนี้เราพร้อมแล้วครับที่จะมาดูตัวเลขตัวนี้กันเมื่อกี้เราบอกว่าเลขชี้กาลังด้านบนมันก็คืออัตราดอกเบี้ยใช่ไหมครับแล้วอียกกําลังไอเนี่ยก็คือเงินที่เราจะได้ถ้าเกิดธนาคารให้ดอกเบี h, ้ยไเท่าแล้วก็แบ่งจ่ายดอกอินฟิน t y ี้งดครับก่อนที่จะไปถึงจุดนั้นเนี่ยเราจะมาเริ่มจากอะไรที่มันง่ายๆก่อนครับ ก็คือดอกเบีย้ยมันเป็นไอเท่าเนี่ยแหละแต่ว่าจ่ายดอกงวดเดียวเราก็คิดดอกเบีย้ยด้วยวิธีเดิมเนี่ยแหละครับเงินตั้งต้นมีอยู่1บาทดอกเบีย้ยเท่ากับไอเท่าคูณกับเงินตั้งต้นก็ได้เป็นไอบาทเสร็จแล้วก็บวกกับเข้าไปสรุปว่าผ่านไปปีหนึ่งอ่ะเรามีเงินเท่ากับ1นบวกไอบาทครับผมชอบคิดว่ามันเหมือนกับว่าเรามีเงินจริงๆบาทหนึ่งแล้วก็บวกกับแบงก์กาโมที่เป็นเงินในจินตนาการอีกบาทหนึ่งครับแล้วถ้าเกิดเขาแบ่งจ่ายเรา2งงวดละ่ะ เราก็จะได้ดอกเบีย้ย2งวดงวดละ0.5 i าเท่าใช่ไหมครับงวดแรกเนี่ยก็จะได้ดอกเบีย้ยเท่านี้เสร็จแล้วก็บวกกลับเข้าไปในงเงินต้นคําถามครับเราจะคิดดอกเบีย้ยงวดที่2องยังไงเมื่อกี้เราบอกว่าการคูณด้วยจำนวนจินตภาพก็คือการหมุนแล้วก็ยืดหดใช่ไหมครับเพราะงั้นน่ะงวดที่2เราได้ดอก0ู i าเท่าเราก็จะเอาเงินปัจจุบันน่ะหมุนไป90องศาแล้วก็หดมาครึ่งหนึ่งครับ เสร็จแล้วอาดอกเบีย้ยอันนี้ไปต่อตูดกับเงินปัจจุบันก็จะได้ออกมาเป็นจำนวนเงินหลังจากที่ผ่านไป2งวดครับเท่ากับ0.75เบวกไอเทียวกับตอนที่เราแบ่งจ่ายงวดเดียวแล้วเนี่ยเราได้แบงก์กามโมมา1บาทเท่าเดิมครับแต่ว่าเงินจริงอ่ะเราหายไปนิดนึงถ้าเกิดมากกว่า2งวดเนี่ยเราก็คิดแบบเดิมเนี่ยแหละครับเอาเงินปัจจุบันมาตั้งคิดดอกเบีย้ยต่องวดเอามาบวกกลับเข้าไปด้วยกันต่อตูดเสร็จแล้วก็วนกลับไปจนครบทุกงวดครับเหมือนเดิมครับ เราลองคิดดูเองในกระดาษจากห้างงวดกระดษเพื่อเช็คความเข้าใจเราจะเห็นว่ามันเหมือนจะเป็นเส้นของโค้งที่ยื่นออกมาจากวงกลมหนึ่งหน่วยใช่ไหมครับแต่ว่าถ้าเกิดเราซอยมันออกมาเป็นลหลายๆงวดมากขึ้นเนี่ยคราวนี้เอาแค่ร้อยงวดก็พอมันจะกลายเป็นแบบนี้ครับสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือภาพนี้เนี่ยมันจะยิ่งเข้าใกล้รูปพิซซ่ารูปเนี้ยมากขึ้นเรื่อยๆครับซึ่งดูแล้วก็เหมือนจะไม่ค่อยมีอะไรพิเศษเท่าไหร่ แต่ว่าจริงๆแล้วมันคือส่วนของวงกลมที่มีส่วนโค้งยาวหนึ่งหน่วยเท่ากับรัศมีของมันครับตรงนี้คือคลแมซ์ของจริงแหละครับเพลงมาเราบอกว่ารูปนี้เนี่ยมันคือ e ยกกำลัง ok i ที่มาจากดอกเบีย้ย i เท่าใช่ไหมครับเพราะงั้นนะถ้าเกิดเราเพิ่มอัตราดอกเบียเข้าไปอีกพายเท่ากลายเป็นดอกเบีย i พายส่วนโค้งเนี่ยมันก็จะถูกยืดออกกลายเป็นยาวพายซึ่งก็เท่ากับครึ่งหนึ่งของเส้นรอบวงกลมครับ หรืออีกแบบหนึ่งเนี่ยสำหรับคนที่เรียนเรื่องมุมมาแล้วนะครับเราก็จะรู้ว่า e ยกกําล ok ัง i มีมุมกว้าง1นึ่งเรเดียนครับแลวถ้าเกิดเราเพิ่มอัตราดอกเบี้ยน,นี้เป็น i ายเนี่ยมุมนี้มันก็จะกลายเป็น pi เรเดียนเท่ากับครึ่งวงกลมพอดีครับจะแบบไหนก็ได้แต่ว่าเราสามารถสรุปออกมาได้ว่า e ยกกําล ok ัง i ายเท่ากับลบหครับย้ายข้างมาก็จะได้เอกลักษณ์ของออยเลอร์สวยๆแบบนี้เลยครับเจ๋งไหมล่ะครับ ที่เรามาถึงจุดนี้ได้เนี่ยก็เพราะการคิดแทนเลขยกกําลังด้วยการคิดดอกเบี้ยเทบต้นทบดอกเนี่ยแหละครับทีนี้ x จะเป็นอะไรเราก็ไม่กลัวแล้วจะเป็นจํานวนเต็มบวกเศษส่วนทศนิยมจํานวนติดลบหรือว่าจานวนจินตภาพก็ได้เราจัดการได้หมดเลยแถมจริงๆแล้วนะครับถ้าเกิดเราไปเปิดดูในหนังสือคณิตศาสตร์ระดับสูงๆหน่อยเนี่ยเราจะเห็นครับว่าเลขยกกําลังฐานอื่นๆที่เราใช้กันอยู่เนี่ย นิยามของมันตั้งต้นมาจากเลขยกกําลังฐาน e รวมกับนิยามเลขยกกาลังแบบ er ดอกเบี้ยรบดต้นทบด,ดอกเนี่ยแหละครับความลับนะครับวิธีการคิดเป็นดอกเบี้ย er เนี่ยสามารถช่วยให้เราเข้าใจความหมายของ e ยกกําลังเมทริกซ์แบบนี้ได้ด้วยครับดูแล้วมันหน้าตาพิลึกมากใช่ไหมครับถ้าเกิดอยากให้ผมอธิบายว่ามันคืออะไรเอาไปใช้ยังไงมีประโยชน์ยังไงเนี่ยคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างแล้วก็กด subscribe รอดได้เลยครับของแถมสุดท้ายสำหรับคนที่เคยเรียนติคคมิติมาแล้วนะครับ จะเอียกกำลังไอที่มีมุมหนึ่งเรเดียนเมื่อกี้เนี่ยถ้าเกิดเราคูณดอกเบี้ยเพิ่มเข้าไปซีตาเท่าเราก็จะได้ว่ามุมนี้กว้างซีตาตั้งเป็นสามเหลี่ยมเราใช้วความรู้ติกลนเพิ่มอีกนิดหน่อยเนี่ยก็จะได้ออกมาเป็นสมการของออยเลอร์ครับว่าแล้วก็ขอขอบคุณเมมเบอร์เลเวลรสาทุกคนคุณเดบาฮาคุณธนหนะคุณทายาทคุณสาโรดแล้วก็คุณสแตมพีพีที่ช่วยสนับสนุนให้ช่องนี้สามารถทําวิดีโอออกมาให้ดูกันได้ฟรีๆนะครับ สำหรับคนที่สนใจอยากจะช่วยซัพพอร์ตช n e l นี้สามารถกดดูสิทธิพิเศษของเมมเบอร์ได้ในปุ่มจอยด้านล่างได้เลยครับขอบคุณล่วงหน้าครับ